วันนี้มีข่าวใหญ่เรื่องจับผู้บริหารบริษัท IT 2 คน ข้อหาเลี่ยงภาษีครับ สืบเนื่องมาจากกรมสรรพากรเขาไปเจอหลักฐานว่าบริษัท IT เจ้าหนึ่งเนี่ยปกปิดรายได้นะทำให้รัฐเสียหายนี่หลายสิบล้านเลยทีเดียว ตำรวจนำกำลังเข้าจับนายสุวัฒน์กับนายสายชน ทั้งสองคนเป็นกรรมการบริษัทจับได้คาหน้าบ้านพักบริษัทเนี่ยช่วงปี 59-60 ขายของ IT ได้เยอะมาก รายได้เข้ามาเพียบ แต่กลับยื่นภาษีต่ำเตี้ยเรียดินเลย ไม่ยอมออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้าด้วยนะ เพื่อเลี่ยงภาษีโดยเฉพาะเลย รัฐเสียหายไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ กว่า 79 ล้านบาท กรมสรรพากรนั่นแหละครับ เขาเจอเรื่องไม่ปกติก่อนเลย พยายามเรียกกรรมการสองคนนี้มาคุยนะ ดูเหมือนไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจทีนี้ตำรวจก็ไปรวบรวมหลักฐานเพิ่ม จนขอศาลออกหมายจับได้สำเร็จ ส่วนตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาทั้งสองคนยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ แต่ก็โดนแจ้งข้อหาไปแล้วว่า ร่วมกันหลีกเลี่ยงภาษีโดยใช้หลักฐานเท็จ สรุปง่ายๆ ก็คือ ผู้บริหาร IT 2รายนี้ เจอคดีอาญาข้อหาเลี่ยงภาษีแบบเต็มๆเลยครับ ซึ่งความเสียหายต่อรัฐนี่ไม่ใช่น้อยๆ เลยนะฮะ